ครับอยู่ อยู่กับธรรมชาติ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนไผ่ซางหม่นทั้งหมด ที่ ไม่ใช่ธรรมชาติสร้างนะครับ อันนี้ผมเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เป็นป่าไผ่ซางหม่นนะครับ ผสมกับไอ้ ฮวงหูลี่เขาเรียกว่าพยุงไหหลำกับพยุงเวียดนาม ให้ดูนิดนึงนะครับ จริงๆไม่ได้คลิปนี้จะให้ดูไผ่ซางหม่นนะครับ แต่ว่าจะให้ดูพยุงเวียดนามนิดนึง นี่นะครับ พยุงเวียดนาม พยุงเวียดนามนะครับ พยุงเวียดนาม พยุงไหหลำ โซนนี้ ติดต่อกับป่าไผ่เนาะจะให้ดูไผ่นะครับ ไผ่ซางหม่น ตรงนี้ก็จะเป็นพยุงไทย พยุงเวียดนามก็จะอยู่โซนนี้ โซนนี้ก็จะเป็นพยุงพยุงไทย ให้ดูให้ดูไอ้ไผ่ซางหม่นนะครับ เป็นไผ่ซางหม่น พันกว่ากอนะครับโซนนี้นี่ครับ ที่สวนก็จะทำเป็นเขาเรียกว่าปลูกปลูกป่าเป็นธรรมชาติ จะเป็นโซนๆอยู่ โซนลำใหญ่ก็น่าจะเกือบเกือบยี่สิบลำอ่ะ เดี๋ยวให้ดูลำเนี่ยยาวมาก เห็นไหมแขนงแทบไม่มีเลยเขาเรียกไผ่ซางหม่นนะครับเพื่อนๆ เกษตรยั่งยืนเนาะหัวข้อ ที่จะเขียนไว้ทุกคลิปทุกทุก ที่ทำคลิปก็จะใช้คำว่าเกษตรยั่งยืนเพราะว่าปลูกต้นไม้เนี่ย จะปลูกต้นไม้ยืนต้น ทุก ทุกอย่างที่ปลูกคือ จะใช้เป็นต้นไม้อยู่ได้ระยะยาวๆ ผักหวานป่าสองไร่ นี่ครับกอนี้ก็สวยมากเลยนะครับเนี่ย ตั้งแต่นู้นปลายนู่นอะ ยาวลงมาถ้าใครรู้จักซางหม่นหรือว่าปลูกซางหม่นอยู่นี่จะรู้ดี ว่าแขนงเขาน้อยลำสวยลำตรง เนี่ยนะให้ดู แต่ละกอเนี่ยสวยทุกกอครับ นี่ครับ อันนี้โซนนี้พันกว่ากอนะครับ ไผ่ซางหม่นเนาะ จะมีกอเล็กบ้างนิดนึงตัวนี้จะเป็นไผ่เลี้ยง นิดนึง ไม่เยอะหรอก ส่วนมากก็จะเป็นไผ่ซางหม่นทั้งหมดเลย เกษตรยั่งยืน หมายถึงว่า จะอยู่ยั่งยืน ชั่วลูกชั่วหลาน อ่าไผ่แต่ละไผ่แต่ละกอนี่น่าจะเกือบเกือบร้อยปีเนาะเนี่ยลำนี้ก็ดูได้เลยนะยาวนู่นไม่แทบ เขาเรียกว่าแขนงแทบไม่มีเลย ที่สวนผมก็จะมีโกโก้นะครับ ประมาณ ห้าหกร้อยต้น ก็จะมีโกโก้พันกว่าต้นโกโก้นะครับ ที่คลิปหลายๆคลิปผมจะชอบเอา โกโก้ลง นะครับ เพราะว่ามันเป็นพืชที่ผมมีรายได้จากมัน นี่ครับสวยไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแพนให้ดูบ้านนี้บ้างด้านนี้ก็สวยนะลำอ่ะใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นี่ลำนี้ลำนี้เดี๋ยวจะเดินไปใกล้ๆให้ดูนะครับลำนี้นะครับแต่จำไว้นะลำนี้นะ นี่นะครับ ตั้งแต่ปลายยันลงมาข้างโคนเลยจะให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหน ไป ไปดูกัน ลำนี้ผมว่าน่าจะได้สักห้าห้านิ้วได้ละห้าหกนิ้วอ่ะ เนี่ยกอนี้จะลำใหญ่มาก แต่แขนงก็มีนิดนึงนะไม่เยอะ เนี่ยแขนงไม่เยอะนี่ลำนี้ ดูนะครับดูดู ดูดูนะครับเนี่ยแต่ผมกำกำได้ครึ่งเดียวเองนะครับ แปดนิ้วนะครับเนี่ยผมกำเนี่ยเนี่ยนิ้วนิ้วผมเนี่ยคืบหนึ่งได้แปดนิ้วนะครับได้ครึ่งเดียวนะครับ เนี่ยได้ครึ่งเดียวเนี่ยได้ครึ่งเดียวนะครับเนี่ยได้ได้ครึ่งเดียวเองนะครับเนี่ย ลำนี้น่าจะได้สัก น่าจะได้สักห้าหกนิ้วอ่ะลำนี้ใหญ่มาก เนี่ยผมจะขึ้นไปให้ดูข้างบน สูงมาก นู้นน่าจะได้ เกือบเกือบยี่สิบเมตรนะครับลำเนี้ย แล้วลำนี้ก็ไม่ได้แพ้กันนะครับลำนี้ประมาณห้านิ้วนะผมว่าใหญ่มากนะ ใหญ่มากเหมือนกันเนี่ยเนี่ยดูดูเนี่ยนี่คืบหนึ่งนี่ผมแปดนิ้วนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยกำได้ครึ่งเดียวเองนะครับ ก็สูงเหมือนกันเลยมันกอเดียวกันนู่นเลย จริงๆผม ไอการทำเกษตรเนี่ยมันก็เหมือนยุค ยุคบรรพบุรุษเราทำเนาะ มันก็ยังยากมันก็ยังลำบากการวิธีการขายวิธีการจำหน่ายผู้มารับซื้อ ผมเองก็ ไม่ได้ทำเกษตรอย่างเดียว เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกยุคใหม่ อนาคตไล่ล่าเรา นะครับ ท่านเคยได้ยินบ้างไหมอนาคตไล่ล่าเรา <laughs> อนาคตมันไล่ล่าเราจริงๆนะครับโลกยุคใหม่โลกดิจิตอล เขาเรียกว่า เราจะต้องตามให้ทันโลก เพราะว่า โลกอินเทอร์เน็ตโลก เอ ไอ แล้วก็ธุรกิจเครือข่าย เราจะต้อง เขาเรียกว่าทำธุรกิจเครือข่ายเนาะ ก็ฟังผมพูดไปด้วยก็ดูดูไอ้ไผ่ซางหม่นผมไปด้วยผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะไวๆนิดนึงไม่ไม่ได้นิ่งมากก็อยากจะให้ชมว่า ไอ้เจ้าไผ่ซางหม่นเนี่ยมัน มันสามารถได้ปลูกได้ทุกพื้นที่เลยดูนี่ เห็นไหมครับ อ่ะผมพูดถึงอนาคตไล่ล่าเรา แหมเสียดายมากเลยนอนเนี่ย นะครับ แหมตายมันตายซะแล้วต้นนี้มันใหญ่มากงั้นนะเนี่ยมันมันมันตาย อนาคตไล่ล่าเราก็คือเราจะต้อง ให้ทัน ไม่เป็นเราก็ต้องฝึกฝน สิ่งไหนเราไม่รู้เราก็ต้องเรียนรู้ เหมือนในโลกของออนไลน์โลก เอ ไอ เนี่ยเราไม่เป็นเราก็ต้องเรียนรู้ เราจะได้ไม่ตกยุค เขาเรียกว่ารุ่นรุ่นผมนี่เขาเรียกว่ารุ่นลองลองเบบี้บูมนิดนึง เบบี้บูมเขาก็คงจะสักหกสิบ ก็คงจะมาเรียนรู้เรื่องระบบออนไลน์นี้ไม่มากแล้วล่ะแต่ Gen X อย่างผมเนี่ยอายุห้าสิบกว่าปีเขาเรียก Gen X หรือเปล่าเออ Gen X นั่นแหละ ก็ยังจะมีหลายคนที่เข้ามาเรียนรู้เรื่องระบบออนไลน์ เพื่อที่จะไม่ให้ตกยุค แล้วก็หากินทางออนไลน์เขาเรียกว่าโลกดิจิตอล มาเป็น creator บ้างมา ทำธุรกิจออนไลน์นะครับก็หลายคน อย่างผมอย่างนี้ก็ต้องเรียนรู้ครับเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ ยุคนี้เป็นยุคของนักอ่าเขาเรียกว่าธุรกิจเครือข่าย เครือข่ายขายตรง เฟื่องฟูมาก ผมเองก็ ต้อง ฝึก ธุรกิจขายตรงนี่แหละที่จะทำให้เรารอด ธุรกิจขายตรงแล้วก็เครือข่ายแล้วก็มีระบบเว็บไซต์รองรับ เราต้องเลือกครับเลือก เพราะว่าถ้าเราหากว่าเราไม่เลือกเนี่ย เราจะมาทำเกษตรแบบยุค รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเรา มันก็คงจะรอดได้ยาก เพราะว่า มันเป็นโลกยุคใหม่แล้วมันจะต้องอยู่ในยุค เอ ไอ แล้วก็ ธุรกิจเครือข่าย เครือข่ายแล้วจะต้องมีเอ เขาเรียกอะไรอ่ะธุรกิจขายตรงเครือข่ายแล้วมีระบบเว็บไซต์รองรับ ให้เราได้มี ธุรกิจ ในโลกออนไลน์ได้แบบยั่งยืน แล้วก็ เขาเรียก มรดกรายได้ให้ลูกหลาน นะครับ หาดูดีๆครับมีครับมี ไอ้ธุรกิจ ขายตรงแล้วก็ เป็นมรดกรายได้ให้ลูกหลานได้ ผมเองก็ทำอยู่นะครับผมเองก็ทำอยู่โอเคโอเค ถ้าไม่รู้ก็ทักผมมานะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องทำอ่ะ โอเค จะได้สิบนาทีละ เดี๋ยวให้ดูทางนี้นิดนึงนะครับ ก่อนครบสิบนาที นี่จะเป็นริมคลองเนาะ ผม ตรงนี้ก็จะมีส้มโอนิดนึง ถ้าไม่รู้ว่าจะเจอธุรกิจ เขาเรียกว่าเครือข่าย หรือธุรกิจขายตรง ก็ทักผมมาได้นะครับ ทักมาพูดคุยกัน โอเค ขอบคุณครับ